สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้พบกับมิมีอีกแล้วนะคะนี้เราก็จะมาในเมนูปอเปี๊ยะทอดหรือว่าหยอจืนนะคะ อาหารชนิดนี้ก็จะเป็นอาหารของคนเวียดนามนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดหรือจะล่วงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก็ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมวัตถุดิบให้ครบก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เอาเห็ดแล้วก็เอาแครอทไปสับให้ละเอียดนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ สับให้มันละเอียดเลยค่ะ ก็คือปอเปี๊ยะทอดหรือว่าหยอดซือนี่ก็เป็นอาหารอีกหนึ่งอย่าง ที่มิมีคิดว่ามีหลายคนชอบทานกันมากนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำให้ดูค่ะ นี่คือหมูนะคะ เราจะตัดออกมาแบบนี้แล้วเราจะสับให้มันละเอียดนะคะ ว่าใครมีเครื่องบดก็บดได้เลยนะคะ เห็นไหมละเอียดแล้ว หลังจากนั้นเราก็เอาร้อนมาตัดนะคะ สับให้ละเอียดเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วก็ทำไปคิดไปนะคะว่าโอ้ยจะทำออกมาอร่อยไหมคะ